รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย ปูนเสือ โครงการธนาคารต้นไม้จากธกส ไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ
สวัสดีครับ ยิ่งถก
กนกซักในวันนี้นะครับทางช่อง เก้า MCOT HD ก่อนอื่นนะครับก็ขอเชิญชวนท่านโหวตประเด็นประจำวันของเราในวันนี้ ถามท่านผู้ชมนะฮะนี่ถามกันอย่างตรงๆเลยนะครับ ท่านเคยถูกคู่สมรสทำร้ายร่างกายหรือไม่ถ้าเคยก็พิมพ์ A ถ้าไม่เคยก็พิมพ์ B แล้วก็ส่งมานะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่ หนึ่ง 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 เก้า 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 นะครับตามหน้าจอเป็นไงฮะประเด็นวันนี้
ทำไมเหรอคะ ปัจจุบันสามีภรรยาก็ทุบตีกันบ่อยหรือไงคะ
มีมีตัวเลขเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ทางสสสเข้าไปเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวนะครับแล้วก็มีแคมเปญที่น่าสนใจมากอาจารย์นะเขาบอกว่ามีเขาตั้งแคมเปญว่าเหมือนได้สามีใหม่เพราะสามีเลิกเหล้าโอ้เหมือนกับคนละคนเลย
เหมือนได้สามีมาใหม่เพราะสามีเลิกเหล้า
ใช่ เพราะสามีเลิกเหล้านะฮะ
คือดีขึ้น
คือดีขึ้นเหมือนคนละคนืน่ะเหมือนได้สามีใหม่นะครับแล้วก็ไปสำรวจความคิดเห็นกลุ่มตัวอย่างมา
อ มค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย ตัวอย่างนะครับเขาพบว่าสามีนะฮะเขาไปถามนะครับ เอ่อ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามีเป็นคนที่ดื่มเหล้านะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เคยดื่มแต่เลิกแล้วมีเพียง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เคยดื่มเหล้าเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมี เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ดื่มเหล้า
อืม
และในเจ็ดสิบเอ็ดจุดหก นี้มีปัญหานะฮะดื่มเหล้าเที่ยวกลางคืนกลับบ้านดึก ห้าสิบสี่จุดหก นะครับมีปัญหาหนี้สิน สี่สิบเจ็ดจุดห้า ชวนเพื่อนตั้งวงดื่มส่งเสียงดังอีก สี่สิบเจ็ดจุดสาม ขี้โมโหก้าวร้าว สี่สิบห้าจุดสอง และที่น่าเป็นห่วงที่เราจะถกกันวันนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดหก ก็คือเมาแล้วทำร้ายร่างกาย สิบแปดจุดสาม เมาแล้วดื่มแล้วบังคับ ให้มีเพศสัมพันธ์
อุ้ย เหล้านี่มันทำให้เขามีความต้องการทางเพศด้วยเหรอ
ดื่มไอ้พวกที่ดื่มแล้วคึกดื่มแล้วอยาก
แบบไร้สติ
ดื่มแล้วอยาก สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
ข้อมูลต่อมานะครับวิธีแก้ปัญหาของผู้ตอบแบบสอบถามใน หนึ่งพันสามร้อย ตัวอย่างนี้เขาก็ไปถามภรรยาที่มีสามีดื่มเหล้านะฮะยี่สิบสามจุดห้า
ค่ะ อืม
นะครับ ก็ อยู่ต่อไปอดทนเพื่อลูก ยี่สิบสามจุดห้า
อืม
นะฮะ ยี่สิบจุดแปด เปิดใจคุยกับสามีเลยให้เลิกเหล้ามาคุยกันนะฮะนอกนั้นก็พูดระบายทุกข์กับเพื่อนไปไปเข้าวัดเข้าวาไปถือศีลอะไรต่างๆนานา แปดจุดสี่ เลือกใช้วิธีดื่มเหล้าประชดเมียนะฮะ
อ๋อ ผัวก้องเมียก็ก้อง
ใช่ฮะ
อ๋อ
และ ห้าจุดหก ใช้วิธีการตอบโต้กลับด้วยความรุนแรงเหมือนกัน
อ่าตอบมาก็ตอบกลับ
ถูกต้อง
อืม
นะฮะนี่ฮะก็เลยจะถามอาจารย์
เดียนไม่เข้าใจค่ะคุณกนกค่ะ
ว่า
เรื่องสุราเนี่ยนะคะเดียนเข้าใจค่ะมันมีมารยาทสังคมมันมีอย่างนั้นมีอย่างนี้เดียนไม่ปฏิเสธนะคะว่าสังคมไทยจะต้องไม่มีสุราเลยแม้แต่หยดเดียวบนแผ่นดินเดียนว่าคงเป็นไปไม่ได้แต่เดียนเคยอ่านนะคะท่านพุทธทาสภิกขุท่านเขียนไว้
อืม ครับ ครับ
ภาษาอ่านง่ายมากเลย
อืม
ว่ารินเหล้าให้หมาหมามันยังไม่กินแต่คนน่ะกินจนกระทั่งเมาไม้
โอ้โหแสบมากเลย
อ้าวก็จริงนะคะท่านสอนไว้เป็นความจริงคุณลองเอาเหล้าทุกชนิดไปเทให้สุนัขสิคะมันจะดื่มไหมเดียนไม่เคยเห็นสุนัขตัวไหนนั่งเล็มวิสกี้เลยนะคะ
อืมอืม <laughs> เออ
ไม่เคยนะคะอ๋อหรือบรันดีหรือไวน์ปีนั้นปีนี้อ๋อน้องหมาหางกระดิกเดียนไม่เคยเจอแต่คนนะคะกระดิกทุกส่วน
ใช่ใช่ เออ ไม่เคยมีหมากลุ่มไหนชวนเพื่อนหมาด้วยกันมาตั้งวงสังสรรค์ไม่มีเลยมีแต่คน
ไม่เม ใช่แล้ว แล้วนั่งเมานะคะประทานโทษนะคะเดี๋ยวออกมาก็เอาไปเผื่อหมาอีกเดียนก็ไม่เข้าใจจะกินไปทำไมนะคะ
คืออาเจียน
เอานั่นล่ะค่ะถึงได้บอกไงคะทุบตีภรรยา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของภรรยาที่ต้องอดทนกนกรู้ไหมทำไมผู้หญิงต้องอดทนกับผัวพันอย่างนี้
ก็บอกก็บอกอดทนเพื่อลูก อดทนเพื่อลูก
ฉันท้องฉันรู้ดีเวลาคลอดมันเจ็บปวดมาก
เออ
แล้วตอนคลอดลูกออกมาเนี่ยมันเหมือนจะขาดใจตายร่างกายจะหลั่งสารอะไรออกมาตัวหนึ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่ารักและผูกพันเพราะฉะนั้นผู้หญิงจะเป็นเพศที่รักลูกมากไม่อยากเห็นลูกเนี่ยต้องกำพร้าพ่อไม่อยากเห็นลูกต้องมีปัญหาสังคมในอนาคตกับการออกไปอยู่ข้างนอกแล้วบอกว่าครอบครัวแตกแยก
อืม แล้วแล้วลูกเนี่ยนะอยู่ในครอบครัวที่แบบเอาละแม่อดทนเพื่อลูกแล้วลูกอยู่ในครอบครัวเห็นพ่อทำร้ายแม่เห็นพ่อทุบตีแม่เนี่ยมันจะดีต่อเด็กไหม
มันเป็นภาพแห่งความทรงจำนะคะคุณกนกคะ
มันไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีค่ะมันเป็นรอยพิมพ์แบบลึกๆลงในหยักสมองของเด็ก
ไม่มีวันลืม
ไม่มีวันลืมค่ะพอทันทีที่เขาเติบโตขึ้นมาเขาเห็นพ่อขี้เมาเขาก็ว่าพ่อแต่พอเขาไปเรียนหนังสือเขาเจอเพื่อนกินเขาก็จะเป็นขี้เมาเหมือนพ่อและในที่สุดกระจกเงาสองบานมันก็มาประชันกัน
อืมเด็กเด็กคนนี้จะไม่มีวันรักพ่อ
ถูกไหมคะ ไม่รักค่ะ
เพราะภาพมันจะติดว่าทุบตีแม่
เขาอาจจะรักแม่แล้วก็สงสารแม่แต่ในที่สุดนะคะถ้าลูกคนนี้เป็นผู้หญิงและเห็นพ่อเป็นแบบนี้จะไม่กล้ามีชีวิตครอบครัวด้วยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวได้ผัวมาแล้วเป็นแบบพ่อทุบตีแม่ทุกวันถ้าบ้านไหนมีสามีติดเหล้าหรือตัวภรรยาเองติดเหล้าเดียนคิดว่าขอให้พิจารณาแล้วเลิกอย่างรีบด่วนนะคะเพราะเหล้าเนี่ยเป็นหายนะค่ะ
เราควร เลิก เลิกอะไรฮะ
เลิกดื่มค่ะ
เลิกกับสามีเลยไหม
เป็น การที่จะเลิกกับสามีมันมีหลายเหตุผลค่ะถ้าตัวเองอุ้มลูกออกไปเลยแล้วไปเลี้ยงเองเลี้ยงไม่ว่าอะไรแต่กฎหมายล่ะคะลูกจะเข้าโรงเรียนก็ต้องไปเรียกผัวมาเซ็นลูกจะไปเมืองนอกจะทำพาสปอร์ตก็ต้องไปลากอีพ่อมาแล้วมันจะมาไหมคะตอนไปไปกันไม่สวย
อืม
เมาแล้วจะจบสวยไหมคะตีกันทุกวันนะมีการแยกกันดีๆไหมคะเดียนไม่เคยเจอการตัดสินใจในวันนี้คุณทำได้ทุกอย่างนะคะแต่อนาคตถ้ามันมีโอกาสและมีการเปลี่ยนแปลงได้คุณจะไม่เสียใจเหรอคะถ้าวันนี้คุณไม่ได้ให้โอกาส
ถ้าผมเป็นลูกผู้หญิงนะหรือว่าถ้าเกิดลูกสาวผมเนี่ยไปมีผัวแล้วผัวทุบตีลูกสาวผมเนี่ยผมให้เลิก
คนเราลองมีลูกมีเต้าด้วยกันนะมันเลิกกันไม่ได้ง่ายๆหรอกคุณกนก
แล้วให้ฟ้องหย่าเลยแล้วให้ผัวมันเนี่ยส่งเสียเลี้ยงดูลูกด้วย
เงินกินเหล้ามันยังไม่มีเลยมันยังเอาจากฉันทุกวันจะให้มันมาเลี้ยงลูก
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ถ้าใครเจอปัญหาดีเดียนขอให้คุณไปปรึกษาจิตแพทย์ค่ะเขามีคำพูดอยู่หนึ่งคำสำหรับคู่สามีภรรยานะคะเดียนฝากนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเขาบอกว่าอย่าเดินเข้าไปหาชีวิตคู่ถ้าตัวเองไม่มั่นใจ
ว่า
และอย่าเดินจากไปถ้าจิตใจคุณไม่เข้มแข็งพอเพราะการเดินจากผัวออกไปทั้งๆที่ตัวเองยังรักแล้วก็สมเพชถึงเขาจะขี้เมาเขาจะทุบเราก็เพราะไอ้ความรักนี่แหละค่ะถึงได้ยอมอยู่ทุกอย่างและการที่เดินออกไปไปทรมานตัวเองนะคะแต่ผัวมันก็ยังเมาอยู่อะค่ะไอ้ทุบตีไม่เท่าไหร่
มันไม่ใช่แค่ดื่มแล้วเมานะมันทุบตีเราอ่ะอาจารย์
ทุบตีไม่เท่าไหร่บังคับมีเพศสัมพันธ์ในเวลาที่เดียนไม่ชอบอะค่ะเดียนกำลังหลับอยู่นะคะม้วนโลเต็มหัวอย่างเงี้ยก็จะมาทำแล้วก็จะ
นี่อีก เหม็นเหล้าด้วยเหม็นเหล้าด้วย
เดียนไม่สุนทรีด้วยเลยอะค่ะ
มาตรงเรื่องนี้จนได้
ก็คุณก็ชอบเรื่องแบบนี้ค่ะ
<laughs> มาจนเรื่อง
เดียนทราบค่ะ
เอาเป็นว่าคือคืออาจารย์แนะนำว่าไปคุยกับจิตแพทย์ซะ
ควรปรึกษาจิตแพทย์นะคะเดียนคิดว่า
อันนี้คือถ้าเราคุยกันแล้ว
ใช่
และท่าทางเขาจะติดเหล้ามากนะพอติดเหล้าปุ๊บอะไรเอะอะหงุดหงิดหน่อยก็ทุบตีเราตบเราถีบเรา
คือเวลาที่เขาเมานะคะเดียนอยากให้คุณเลี่ยงค่ะแต่คุณคุยกับเขาในเวลาที่เขาปกติยังไงช่วยจ้องหาเวลานะคะเขาตื่นตอนเช้าอารมณ์ดีไหมสายๆหน่อยค่อยๆพูดหรือวันที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเราก็ต้องพูดการที่มีสามีมีปัญหาในการดำรงชีวิตเป็นหน้าที่ของภรรยานะคะในตัดเราตัดสินใจใช้ชีวิตเป็นผัวเมียกันแล้วเรื่องทิ้งกันมันเป็นเรื่องสุดท้ายของชีวิตจริงๆค่ะตายมีสองอย่างนะคะจากเป็นกับจากตายค่ะเดียนอยากให้จากตายดีกว่าไหมคะ
อ่า อ่าเดี๋ยวช่วงหน้าก็ยังมีเรื่องครอบครัวอีกนะ
ค่ะ อ้าวเหรอคะเรื่องอะไรเหรอ
เป็นเรื่องของอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องดีๆมากมีไหมคะเหรอเรื่องอะไรคะ
เรื่องดีๆเรื่องดีๆฮะเป็นเรื่องที่รัฐบาลจะให้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ลูกอ่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้คลอดลูกเขาก็ให้เงินแล้วเหรอคะ
เขาให้เงินนะเหมือนกับให้คนสูง้อายุอย่างนั้นเลย
โอ เหรอคะ
เดี๋ยวมาดูรายละเอียด
แต่คนสูงอายุไม่พอกินนะคะแล้วให้ลูกเยอะป่ะ
เลยฮะ เดี๋ยวดูดิจะได้พอกินไหม
อ๋อเหรอโอ้ช่วงนี้เยอะแน่เลยรีบมีลูกกันดีกว่าค่ะช่วงหน้า
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใจเย็นฮะ
อ๋อเหรอคะค่ะค่ะ